สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแกะไข่ Majorette เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้ผมได้มาเป็น BK 2611020 นะครับ ผมส่องเห็นและเจอของดีนะครับ เป็นส่องเห็นโลโก้เบนซ์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอตอนที่ผมส่องนะครับ ใช่ไหมส่องเห็นโลโก้เบนซ์นะครับ น่าจะเป็นเบนซ์ AMG ตำรวจฟ้านะครับ ผมก็เลยจัดมาเลยนะครับ นี่ครับจัดมาจากเซเว่นนะครับ ใบละ 99 บาท เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ นี่ผมก็ซื้อมาพร้อมคัตเตอร์นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ แล้วแกะดูกันครับว่าจะใช่อย่างที่เราคิดไว้ไหมนะครับ คันนี้อดีตเคยแรงนะครับ พุ่งราคาไปแตะ 200 ได้นะ ประมาณออกใหม่ๆนะครับ แตะ 200 เฮ้ย เห็นแล้วใช่ไหมครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับ เห็นนิดนึงนะครับ มาครับ โอ้ย กล้องไม่โฟกัส เอาคัตเตอร์ออกก่อนมา ลุ้นพร้อมกันครับ แน่นอนแหละ 100% นี่ Police นี่ครับผม ว้าว ว้าว ออกมาแล้ว สดๆเลยครับผม <laughs> ออกจากเซเว่นนะครับ นี่ครับ โคตรสวย นี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆกันครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกัน นี่ครับ โอ้ย กล้องไม่โฟกัสเลย นี่ครับ มีไซเรนนะครับ เป็นเบนซ์ตำรวจนะครับ มารีวิวกัน ใต้ท้องนะครับ ก็จะเขียนว่า Mercedes-Benz AMG GT Made in Thailand นะครับ สเกลอยู่ที่ 1:60 รหัส reference 232E ปั๊ม Majorette นะครับ แล้วก็หมุดมีหมุดเดียวนะครับ รหัส BK ใต้ท้องก็คือ 300320 นะครับ ล้อเป็นล้อพลาสติก 5 ก้านสีเงินนะครับ ประตูนะครับ สกรีนคำว่า Police มีแถบน้ำเงินเหลืองนะครับ ไปถึงซุ้มล้อหลังนะครับ จากด้านหน้าไปถึงซุ้มล้อหลังนะครับ ยาวมานะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นโลโก้เบนซ์นะครับ มีเส้น2เส้นขีดออกไปนะครับ ถึง ประมาณไฟนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟพลาสติก แล้วก็ กระจังหน้าเป็นรับลมอะไรต่างๆนะครับ ด้านบนฝากระโปรงนะครับ เขียนว่า Police P O L I C E นะครับ แล้วก็เป็นช่องระบายอากาศนะครับ สีดำๆตรงนี้นะครับ 2ที่ แล้วก็เป็นเส้นสีน้ำเงินใหญ่ๆนะครับ คาดไปจนถึงกระจกหน้านะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นไฟเลนสีน้ำเงินนะครับ ติดมาเป็นพลาสติกนะครับ ประตูเปิดได้นะครับ นี่ครับ ประตูเปิดได้2ฝั่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรง โอเคนะครับ ด้านไหนอีก ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นโลโก้เบนซ์ ไฟเป็นไฟวาดสีแดง จุดจุดขาวมาให้นะครับ มี GT Mercedes-Benz นะครับ ว้าว คันนี้อดีตเคยแรงครับตัวนี้ โย <laughs> โยทำไม นี่ครับ สวยงามมาก คันละ 99 ได้มาคุ้มคุ้มคุ้ม ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ